ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะเลขเด่นสองตัวนะครับ ในงวดวันที่หกพฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้นะครับ เลขที่ออกไปนะครับ เข้าอยู่นะครับ ให้เด่นเจ็ดนะครับ ก็ไปเข้าห้าเจ็ดนะครับ สำหรับเว็บไทยนะครับ ก็ออกสี่เก้านะครับ สำหรับเว็บไทยนะครับ ออกสี่เก้าเลขล่างนะครับ สำหรับตัวเลขไทยไม่เข้านะครับ จะเอา จะเอาเลขหน้าสี่ตัวเป็นหลักนะครับ เลขที่ออกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ สี่เก้า ห้าสามนะครับ สำหรับเลขห้าสามนะครับ เป็นเลขบนนะครับ สำหรับแนวทาง อ่าหวยลาวพัฒนาจะเอาห้าเจ็ดเป็นเลขล่างนะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ครับผมก็มาชมเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เน้นนะครับ เจ็ดกับหนึ่งนะครับ เน้นเจ็ดกับหนึ่งรูดนะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เจาะเลขเด่นสองตัวนะครับ ในงวดวันที่หกนะครับ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขเด่นนะครับ เน้นหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เน้นรูดนะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดสี่ตัวก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับเลขชุดสี่ตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ